ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชม Toyota Hilux Revo GRS นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะฮือฮาตอนที่โชว์ตอนปลายปีนะครับ ขายที่ออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างจะขายดีนะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะฮะว่ามันแตกต่างจาก GR ตัวที่แล้วอย่างไรนะครับ ปกติเนี่ยเราแบ่งเลเวล GR ไว้ 4 เลเวลใช่ไหมครับนะก็จะมีเรื่อง cosmetic นะแล้วก็ เลเวล2เนี่ยเหมือนพวก Corolla Cross GR มีการปรับปรุงช่วงล่างนะครับ เติมอุปกรณ์ที่ทำให้มัน body มันนิ่งขึ้นนะฮะ ตัว GR Sport เดิมก็เป็นแบบนั้น แต่พอมาเป็น GRS ใหม่เนี่ยที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นก็คือมันเป็นแชสซีนะครับแชสซีอาจจะตัว diameter เนี่ยเท่าเดิม แต่จุดยึด mounting ต่างๆ มันคือตัวใหม่เลยที่ develop มานะจะไม่เหมือน Rocco ไม่เหมือน Prerunner ไม่เหมือนตัวอื่นเลย นะครับมันจะแตกต่างนะเพราะว่าน้ำหนักบรรทุกแม้แต่เพลาถ้าจะพูดเนี่ยมันเกือบจะเป็นเลเวล 3 ของตระกูล GR เลยเลเวล 3 ที่ผ่านมาก็คือ GR Supra GR Yaris GR Corolla พวกนี้เลเวล 3 เลเวล 4 ของ GR ก็คือพวก GR 001 นะครับพวกรถที่ลงแข่งจริงๆ ลงเลอมังลง WEC พวกนี้คือเลเวลสูงสุดนะครับไม่มีขายเป็นรถแข่ง ตัวนี้เนี่ย มันพัฒนาใหม่ นะครับ แต่มันก็แบบ ถ้าจะบอกว่า 3 เลยไหมเอาเป็น 2.5 แล้วกัน เพราะว่าพื้นฐานจริงๆเนี่ยเราเห็นว่าที่เมืองไทยที่ออสตัวนี้มันแตกต่างจาก Hilux Revo ปกติ แต่ถ้าเป็นลาตินอเมริกานะครับคืออเมริกาใต้เขาจะมีแชสซีตัวเนี้ย ที่วางโช้คไว้นอกตัวแชสซี แต่วางบน body ที่เป็นเกรดแบบว่ารถใช้งาน รถที่เป็น Hilux ธรรมดานะก็คือ ฐานล้อกว้างนะครับแต่ที่เมืองไทยแล้วก็ออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์ในอนาคตเนี่ยตัว shock absorber วางอยู่นอกแชสซีเนี่ยจะมีเฉพาะ body GRS ตอนนี้ก็จะรู้จักพื้นฐานของรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม คู่แข่งโดยตรงมันก็มองยากเนาะถ้าคู่แข่งที่ popular เลย Ford Ranger Wildtrak แต่ Ranger Wildtrak เนี่ยมันชนกับ Rocco ตัวนี้มันเหนือขึ้นมาอีก จะเอาไปชนกับ Ford Ranger Raptor ได้ไหม ก็ยังไม่ถึงดูจะปีนเกลียวไปหน่อย นะครับแต่ที่เมืองนอกนี่ใช่นะที่ออสเขาชนแบบนั้นเลย ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับRaptor เขา coil spring 4ล้อเขาเหนือไปอีก โช้คเป็นโช้คไฟฟ้านะฮะอุปกรณ์ต่างๆพวงมาลัยไฟฟ้าคือจัดเต็ม ถ้าจะชนกับฝั่ง Ford เนี่ยผมมองว่า Ford Ranger Stormtrak ที่เขาเติมพวกของเล่นอะไรเข้ามาอันเนี้ยได้นะครับ เพราะว่าช่วงราคานี้ได้ หรือถ้าเป็นฝั่ง ISUZU V-Cross เนี่ยก็ต้องเอา Rocco ไปชน ฝั่งของ Mitsubishi Triton ใหม่นะตัว Two Stage Turbo 204 ม้า ก็ Rocco ก็ยังชนได้นะครับ ในระดับ 204 ม้า แต่ตัวเนี้ยมันถูกอัพความแรงขึ้นไปนะครับ มันก็จะชน 2 ตัวแล้ว ในช่วงราคานะครับ ชน Ford Ranger Stormtrak ตัว 2.0 Bi Turbo 210 ม้า กับ Ford Ranger Wildtrak 3.0 V6 Turbo 250 ม้า ตัวนี้ 224 ม้าเนี่ยผมว่าอยู่ช่วงนี้นะครับ ตัว Wildtrak ของไม่เยอะนะหน้าจอหรืออะไรต่างๆ ลูกเล่นน้อยนะครับ เทียบกับ Stormtrak แต่ราคาใช่ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าเอาชนเลยเนี่ยผมว่า Stormtrak อ่ะมาดูกันว่าได้อะไรก่อนหน้าตาเฉพาะรุ่นเลยหน้าตาใหม่ดุดันนะครับในเรื่องของกล้องรอบคันมี Adaptive Cruise Control มีนะครับ แต่ไม่เป็น Stop and Go มีกล้องมีเรดาร์นะฮะดีไซน์กันชนด้านหน้าใหม่เลยนะครับบอดี้รถเนี่ยสูงขึ้น 3.7 เซนนะฮะสูงจากอะไรนะครับ stroke ของโช้คยาวขึ้นด้วย เบ้าโช้คนะครับด้านบนเนี่ยก็มี mounting มี spacer อีกตัวหนึ่งมาลองด้วยนะครับสองส่วนผสมกันนะฮะจริงๆโช้คกับสปริงเนี่ยตัว shock absorber stroke ก็ยาวขึ้นด้วยนะครับสองส่วนผสมกันก็เลยสูงขึ้นนะฮะปกติเนี่ยอย่างถ้าคุณเอา Hilux Revo เดิมนะครับเปลี่ยนโช้คสปริงแหนบของ ARB แบบ full set มันก็ขึ้นมาตามความสูงของคอม้านะมันก็ขึ้นมาประมาณ2เซนครึ่งนะแต่คราวนี้มันขึ้นมา3เซน7นะครับถือว่าสูงก็คือ 2 ส่วนมารวมกันก็คือหนุนโช้คด้วย แล้วก็ตัว stroke โช้คก็ยาวขึ้นด้วยนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังสำหรับคนอยากรู้ว่ามันสูงขึ้นจากอะไร ส่วน body นะฐานล้อกว้างขึ้นนะครับฐานล้อหลังกว้างกว่าด้านหน้าแต่ wheelbase เนี่ยเท่าเดิม แล้ว wheelbase เท่าเดิม พอใส่เป็นล้อนะเป็นล้อออฟโรดยาง BF Goodrich All Terrain KO2 นะครับตัวนี้นะในอนาคตเดี๋ยว KO3 จะมา อันนี้เป็น BF Goodrich All Terrain TA KO2 แต่เลี้ยวไม่ติดเลี้ยวไม่ติดเพราะอะไรเนี่ยกันชนหน้าตัวใหม่นะครับด้านหลังไม่มีการตัดซุ้มล้อ แต่พอดีไซน์ตัวใหม่แล้วยกขึ้นมาอีกนะในส่วนของ diameter มันขยับนะครับ แต่มันเลี้ยวไม่ติดละ ไม่ได้มีการขยับมุม caster นะครับ แต่เลี้ยวไม่ติดแล้วก็ track เนี่ยกว้างขึ้นด้านหลัง กว้างกว่าด้านหน้าค่อมไว้ ฉะนั้นทางตรงจะวิ่งดีมากนะครับรถค่อนข้างจะมีเสถียรภาพ โดยสเปคนะ ผมยังไม่ได้ขับนะเดี๋ยวจะได้ขับ เอาสเปคก่อน เลี้ยวต่างๆ ก็จะเลี้ยวได้แม่นยำเลี้ยวได้คม เพราะว่าจุดศูนย์กลางของล้อคู่หน้าเนี่ยมันอยู่ระหว่างล้อคู่หลังมันค่อมอยู่ แล้วก็ซัพพลายเออร์ที่พัฒนาในส่วนของช่วงล่าง shock absorber นะครับเป็น KYB นะโช้คเป็น mono diameter ก็เท่ากับตัว GR Sport เดิม แต่สเปคคนละสเปคนะครับ part number คนละตัวเลยนะได้ล้อออฟโรด 17 นิ้วก็จะทำให้ความนุ่มนวลมันมาปกติเนี่ยถ้าคุณใส่ KO2 ล้อ 18 โอ้โห นี่แบบหลังเสียได้นะแต่ล้อ 17 ผมเคยใส่ก็ถือว่ามีความนุ่มนวลอยู่นะครับใช้ได้ประมาณนึงตอนใหม่ๆมันก็จะนุ่มเงียบ แล้วอยากรู้ว่ามันนุ่มไหม คุณดูที่ Pilot Rating นะครับ Pirating นี่ Mud and Snow นะฮะวิ่งได้หมดเลย All Terrain แล้วก็วิ่งทางโคลนได้ด้วย PR8 Pirating 8 ยางติดรถ GRS จากโรงงานสูตรเนื้อยางเนี่ย ความแข็งนะเทียบเท่าชั้นผ้าใบ 8 ชั้น จากโรงงานมีใครให้มาอีกสำหรับ KO2 มี Ford Ranger Raptor ให้มาจากโรงงานใช้ PR6 ความแข็งเทียบเท่าชั้นผ้าใบ 6 ชั้น แต่ของ GRS เป็น Pirating นะครับ เป็นเลเวล 8 นะก็จะแข็งหน่อย ก็จะชดเชย เพราะว่าให้โช้คเป็น mono นะฮะเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก็คือพูดไปมันก็เรื่องสเปคนะฮะมันต้องดูว่าความกลมกล่อมในเรื่องของการจูนเป็นอย่างไร ล้อถูกทางออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าปีกนกใหม่ปีกนกใหญ่กว่าเดิม คอม้าใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ตัว body เนี่ยมันเท่าเดิมก็เลยใช้วิธีเอาซุ้มล้อมันติดนะครับ ให้ซุ้มล้อเนี่ยมันค่อมไว้ โดยรวมก็ประมาณนี้คือพอมาเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะ รถมี 3 สี มีดำขาวแดง แต่ Hilux Revo GRS นี่ต้องแดงเลยนะครับโหจอดนี่แบบ ถ้าเอามาจอดคู่กับ Raptor นี่เขาไม่ให้ชนกับ Raptor เราก็จะชนกับ Raptor นะครับ ได้นะ คือเรื่องเครื่อง 1GD 224 ม้า แล้วเป็นเครื่องขับ parallel link ด้วยโซ่ด้วยนะครับก็มีความทนทานนะครับ ใครหลายคนขับเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าแรง แล้วมีการโปรแกรมหัวฉีดให้มันไปได้ถึง 224 ม้า เป็นเรื่องของเทคนิคการฉีดน้ำมัน เครื่องค่อนข้างน่าสนใจตัวนี้เป็น Euro 5 แล้วนะครับ หล่อไหมพาดูโดยรวม โอ้โห GRS นี่ต้องสีนี้เลยนะ มีอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ตัว sport bar แบบสั้นเนี่ย ก็ทำให้ CO2 มันลดลง นะมันช่วยเรื่อง Aerodynamic เหมือนกัน ที่ออสไม่มีนะครับ ตัวนี้พัฒนามาใหม่ แต่หลังจากนี้ผมว่าเดี๋ยวที่ออสเขาก็ได้ตามเราแหละ เนี่ยแต่ตัวนี้มาใหม่ครับ มาดูด้านท้าย จะเห็นว่าระบบห้ามล้อด้านหลังนะครับ มาแล้วดิสเบรก4ล้อนะด้านหน้า เบรก4 pot ด้านหลัง 1 pot แต่เป็นลูกสูบใหญ่นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะดีไซน์ใหม่แชสซีเนี่ยใหญ่เท่าเดิมนะแต่เพิ่มขนาด ของ พวกจุดยึดพวกเนี้ย เมาส์พวกเนี้ยมันใหญ่กว่าเดิมนะรอยเชื่อมจะเห็นว่า หนามากต้องพอกเข้าไป เพราะว่าเวลาใช้ที่ออสเนี่ยเขาบอกว่า มันมีการใช้ที่โหดมาก นะครับตกแต่งในเรื่องของหลังคากระบะแล้วเติมอุปกรณ์ camping gear เข้าไป แล้วก็โช้คอยู่นอกแชสซี แบบนี้ก็เลยทำให้การขับขี่มันจะทรงตัวดีนะครับ แหนบ 5 แผ่น จะมีแหนบตัวแผ่นที่2เนี่ย ที่มันจะแข็งหน่อย นะแต่จะเห็นว่ารถเป็น 4 ประตูก็จริง แต่ความโค้งของแหนบเนี่ยไม่มากนะครับ เพราะว่ามันมีแหนบแผ่นที่2เนี่ยที่เป็นแหนบบรรทุกเนี่ยกดอยู่ แล้วการที่แหนบไม่โค้งสิ่งที่มันจะได้คืออะไร ก็ได้ในเรื่องของการขับขี่ที่ดีคือ ถ้าวิ่งไปด้วยความเร็วในโค้ง วิ่งรถเปล่าท้ายเบาอย่างเงี้ย ท้ายมันจะไม่ดีดไม่ปัด นะครับ เพราะว่าแหนบมันกดไว้นะให้หน้ายางมันสัมผัสกับถนน เขาบอกว่าซิ่งมากคันนี้ สมชื่อเลย GRS นะครับ GR Sport แต่เมืองไทยเรียก GR Sport นะครับ เพราะว่ามาแทนของเดิมที่ออสเขาเรียก GRS มีที่ล็อกฝาท้ายด้วย มีมาให้นะครับ พวกผ่อนแรงกระบะท้ายต่างๆ ก็มีมาให้ ต้องสีแดงเลยนะ นี่มี tow bar ด้านหลังตัวนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้มันวิ่งรถเปล่าแล้วท้ายมันค่อนข้างจะนิ่งนะครับ คือเวลามุมไต่เนี่ยกระแทกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะปกป้องพวกชิ้นส่วนต่างๆของรถ แล้วในทางราบเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ค้ำตัวถังด้วย น้ำหนักเพิ่มเข้ามา หลัก 10 โลนะครับ ในตัวรถนะเพราะของเดิมก็หนักอยู่แล้ว ที่ผมบอกว่ามันเกือบจะเป็น GR Level 3 แต่ให้เป็น 2.5 เนี่ยเห็นไหมฮะ เพลาด้านท้ายขนาดใหญ่ นี่เพลาชิ้นใหม่นะครับ เฉพาะรุ่นเลย ใหญ่แล้วก็หนามาก งานค่อนข้างเนี้ยบ โช้ค KYB อยู่นอกแชสซีแต่ก็ไขว้หน้าไขว้หลังนะครับ แบบนี้จะค่อนข้างดีใช้ความเร็วในทางฝุ่นได้ดี ท่อไอเสียก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาลงนี่เลย โหดจริงครับ นี่ โช้คสีแดงมาจากโรงงาน โอ้โหนี่ผมยืนเสมอล้อแล้วนะ ดูการขึ้นรถนะครับ แหมได้ feel แบบว่า ออฟโรดแต่งเต็มๆครับรถสูงขึ้นมานะฮะ ภายในนะครับนี่ ปรับไฟฟ้าฝั่งขวาฝั่งซ้าย manual แต่เบาะนั่งเนี่ย เบาะเหมือนเดิมแต่เหมือนเดิมคือดีนะเพราะว่าเขาใช้เบาะของ Fortuner ไม่ได้ใช้เบาะของ Revo มาทำนะครับสำหรับเกรด GR Sport เนี่ยมันจะมีปีกที่กระชับและนั่งสบายกว่าดีไซน์เนี่ยคนใช้ Toyota จะรู้ว่าเบาะ Fortuner กับเบาะ Revo ไม่เหมือนกันนะครับเบาะ Fortuner จะดีกว่าแต่หุ้มหนังแบบใหม่นะครับก็จะมีความสปอร์ตแบบหนังกลับนะฮะเป็นผ้า suede ปักหัวหมอน พวงมาลัย มีโลโก้ GR โอ้ยังเท่เลย นะครับแล้วก็ Paddle Shift ทำเป็นสีเงินได้ใช้งานเกียร์ 6 เกียร์ แต่ที่เราได้ใช้เนี่ยคือ Paddle Shift แต่ของรถ Toyota เนี่ย ฐานเกียร์นะครับ เป็น gear type คุณจะใช้ตัว Sequential บวกลบเองก็ได้ในโหมดสปอร์ตแต่มันด่วนๆเนี่ยก็ได้ Paddle Shift ตรงเนี้ยผมว่า ถ้าคนขับรถ เอาไปเทียบกับ FORD ปุ๊บ อันนี้ดีกว่า กับ FORD ที่เป็นพวก Stormtrak นะ มี Paddle Shift มาให้แล้วเกียร์บวกลบใช้ง่ายของ FORD เขายังต้องกดที่หัว ของ ISUZU ก็เป็นแบบนี้นะครับ บวกลบที่คันเกียร์ นะแต่ของ GR Sport เนี่ยค่อนข้างจะครบได้ Paddle Shift บางคนบอก เฮ้ย มันต้องซิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าคุณ ขับรถน้ำหนักเยอะๆนะฮะแล้วก็วิ่งทางเขาเนี่ย คุณจะรู้ นะครับว่ามันต้องให้แบบนี้นะฮะไททันเคยให้ก็ตัดออกไปแล้ว พวก Paddle Shift นะ ตัวนี้ผมว่า ผมชอบเลย นะครับ เรื่องพวงมาลัยมี Paddle Shift เกียร์เข้า Sequential Shift ได้ง่าย แล้วก็ ถ้ามีโหลดบรรทุกรู้สึกว่าไม่ทันใจเข้า Power Mode ได้เลยนะตัวนี้เป็น Map นะครับเขาปกติเป็น normal มี Eco มี Power Mode ก็คือไม่ต้องติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าเพิ่มแล้ว เท่ากับว่ามี 3 โหมด แต่โหมดที่ได้ใช้เนี่ยก็คือ Power Mode นะครับ จะตืดมากเลย มีกล้องรอบคัน Blind Spot มีสวิตช์ เผาเขม่า DPF นะเคยอธิบายไปแล้ว มันทำงานออโต้นะครับ เพราะว่ารถเป็นยูโร 5 รอบเครื่องจะฟาดขึ้นมานะครับ จากปกติรอบเดินเบาเนี่ย 600 รอบต่อนาที ตอน DPF ทำงานเผาเขม่ารอบเครื่องจะแรลลี่ขึ้นมาเป็น 1,800 รอบต่อนาที ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่โตโยต้านะฮะ ของค่ายอื่นก็สนั่นเลยตอนนี้ นะครับ มาตรฐานไอเสียเขาก็มาทำกันที่ปลายทางก่อนที่จะปล่อยออกมานะก็เกินไปนะ โอ้โห ซอยบ้านผมเขาปิ้งไก่กันบางร้านนี่ เผาถ่านควันขโมงไม่มีตัวจับตัวกรองอะไรเลย แต่ก็เอาละเขาใส่มาแล้วนะ เป็นภาระผู้บริโภค นะครับ มี Adaptive Cruise Control มี Lane Keep Assist นะฮะ ระบบเตือนการชนมีหมด เฮ้ยจอสวยขึ้นเนาะ ดูดีเลยอะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็การทัชของมัน คุณภาพค่อนข้างดีติดมือ เฮ้ย จอเดิมแบบ ร้องอ่ะ อันนี้เหมือนจอแท็บเล็ตแล้วนะครับ คือ เนี่ย จอแบบ capacitive แบบเนี้ย คือมันทัชดีมาก เอ้ย ถ้าจะบอกว่าไปซื้อตัวเก่า ไม่มี DPF ก็อันนี้หลายอย่างนะครับ หลายอย่างนะจัดเต็มมาเลยจากโรงงาน นี่ diff lock ไฟฟ้า อันนี้ก็จะได้ใช้ลุยโคลนหรือบรรทุกหนักแล้วจะต้องลุยทางฝุ่นนะใส่ได้เลย นะ นี่ กระจกตัดแสงมาแล้วนะ เบลแดงจากโรงงานนี่โอ้โห หมดแล้ว <laughs> คือเอาเครื่องเอาเกียร์ Aisin 6 speed นะครับเอาช่วงล่างที่เซตจูนมาแล้วมี warranty โรงงานนะฮะไม่พอใจอนาคตเราไปแบรนด์อื่นถ้า stroke ยาวกว่านี้ก็ถอดตัวหนุนหัวโช้คออกไปวัดไปเทียบดู นะครับ ก็ ถ้ามีแบรนด์ในใจที่ชอบอยู่แล้วก็แค่โช้คสปริงนะผมว่าเพราะว่ายางเนี่ยแบรนด์นี้มันไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว นะครับ BF Goodrich All-Terrain T/A KO2 มันเบอร์1นะ ฉายาของเขาคือ King of Off-Road อยู่แล้วและเป็น All Terrain วิ่งได้ทั้งทางราบและทางลุยอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันจะไม่เหมือนยาง mud แต่จริงๆมันสามารถวิ่ง mud snow ได้ นะ ผมก็พยายามหานะมันมีอะไรให้อีกนะ ไม่มีแล้วด้านหลังก็มีพอร์ตชาร์จไฟมาให้นะครับเน้นการขับแหละผมอยากลองดูเขาบอกว่า GR Sport เนี่ยไม่ได้เหมือนแค่ Rocco ที่ ปรับใส่ยาง All Terrain นะฮะแล้วก็มีดีไซน์ต่างๆที่มันสไตล์สวยงามแบบ ตัวลุยออฟโรด ทางเรียบเนี่ยจริงๆเป็นจุดขายเขาเหมือนกันนะงงไหมยางให้ยาง all terrain ต้องลุยเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ทางราบเนี่ยกะว่าไปฟัดกับ Raptor 2.0 Bi Turbo ได้เลยนะเกียร์ 6 speed แต่เปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้น 0.5 วินาทีมันจะตืดมากเลยลากแต่ shift เร็วลากและ shift เร็ว นะ เฮ้ย เดี๋ยวไว้ลองขับเดี๋ยวดูกันสำหรับสายขับนะ นอกนั้นก็พื้นฐานเป็นHilux Revo อยู่แล้ว เนี่ยครับ ที่ผมบอก แหนบ 5 แผ่นของเขาแล้วแหนบบรรทุกแผ่น 2 เนี่ยค่อนข้างที่จะลาบแฟต เรียกว่าดัดมาจากโรงงานก็ได้นะฮะขย่มแทบไม่ลง ก็เหลือแค่ลองขับเพราะว่าฝรั่งบอกว่า ทางบนเขาอะไรเงี้ยที่เป็นทางลาบอ่ะค่อนข้างจะนิ่งนะครับแต่เราจะขย่มมันไม่ลงเลยนะ ตรงนี้เนี่ยอยากรู้มากขับจริงหลังจะเสียหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดู ครับว่าข้างหลังเนี่ยแข็ง มันเอาไว้วิ่งรถเปล่าแต่ข้างหน้า มันจะนุ่มหรือเปล่า แม้ว่าตัวผมเองจะยังไม่มีโอกาสได้ทดลองขับนะครับแต่มีข้อมูลที่น่าสนใจมาแชร์กับพวกเรานะฮะไปลองชมการทดสอบของ Toyota ที่ทดสอบบนถนนจริงของประเทศไทยค่อนข้างจะโหดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
Hilux GR Sport เป็นรถที่ได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์ในสนามแข่ง เพื่อลูกค้าที่ชื่นชอบการขับขี่ที่ท้าทายสนุกกับการเดินทาง โดยเครื่องยนต์และช่วงล่างได้มีการพัฒนาปรับปรุงใหม่เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดี เรามาดูกันว่าจุดเปลี่ยนหลักๆของ Hilux GR Sport มีอะไรที่น่าสนใจ เริ่มจากจุดแรกมีการออกแบบช่วงล่างทำให้การทรงตัวและการยึดเกาะถนนดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่เมื่อขับขี่ที่ความเร็วสูง โดยปรับความกว้างช่วงล้อของล้อคู่หน้าให้กว้างขึ้น 140 มิลลิเมตร ปรับความกว้างช่วงล้อของล้อคู่หลังให้กว้างขึ้น 155 มิลลิเมตร พร้อมใส่ tow bar เพิ่มความแข็งแรงด้านหลัง และปรับจูนช็อคอับซอร์เบอร์แบบ monotube ที่มีขนาด 46 มิลลิเมตร ให้เหมาะสมกับค่าคงตัวสปริงของคอยล์สปริงด้านหน้าที่สูงขึ้นเพื่อการตอบสนองของพวงมาลัยที่ดี และปรับค่าคงตัวสปริงของแหนบหลังให้ลดลงเพื่อความสมดุล เปลี่ยนยางจาก High Terrain เป็น All Terrain ทำให้สามารถขับลุยได้ทุกสภาพถนนทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูงได้อย่างมั่นใจ จุดที่ 2 คือระบบเบรก ได้ยกระดับความมั่นใจของเบรก โดยเพิ่มขนาดเบรกหน้าให้ใหญ่ขึ้น จากขนาด 16 นิ้ว เป็นขนาด 17 นิ้ว เปลี่ยนเบรกหลังให้เป็นดิสเบรก ทำให้การตอบสนองได้ไวขึ้นและควบคุมได้ดี จุดที่ 3 คือเครื่องยนต์ที่มีการปรับจูนซอฟต์แวร์ใหม่ ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นจาก 204 แรงม้า เป็น 224 แรงม้า และแรงบิดเพิ่มขึ้นจาก 500 นิวตันเมตร เป็น 550 นิวตันเมตร และปรับจูนซอฟต์แวร์ระบบการเปลี่ยนเกียร์ให้สัมพันธ์กับการขับขี่มากขึ้น การเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมจะตอบสนองได้ดีตลอดทุกช่วงความเร็ว ทำให้ผู้ขับสนุกกับการขับขี่ได้ตลอดเส้นทาง สรุปจุดขายของ Hilux GR Sport คือ 1. เครื่องยนต์แรงดี ขับสนุกไม่ต้องรอรอบเร่งได้อย่างมั่นใจ 2. ช่วงล่างใหม่ ควบคุมง่าย ลุยได้ทุกสภาพถนน 3. เบรกหน้าใหญ่ขึ้น พร้อมดิสเบรกหลัง ทำให้หยุดได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจหลักๆของ Hilux GR Sport นะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ดีลเลอร์โตโยต้าทุกสาขา
โดยรวมนะครับนะวันนี้เนี่ยมันเป็น sneak preview เนาะผมก็เล่าเนี่ยไม่ใช่ว่า โอ้โห รถโตโยต้านี่พูดแล้วดีทุกอย่างก็เล่าให้ฟังว่าในแพ็กเกจแบบเนี้ย ผลที่ได้มันควรจะเป็นอะไรโดยหลักการนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยมันก็อยู่ที่การทดลองขับนะครับแล้วก็ มาตรฐานการขับขี่แต่คนไม่เหมือนกันเหมือนเวลาเราดูเรื่องชั่งตวงวัดเรายังถามเลยน่าเชื่อถือหรือเปล่า น้ำมันค่ายนี้เติมเต็มลิตรไม่เต็มลิตรใครเป็นคนวัดอุปกรณ์เป็นอย่างไร เรื่องของการขับขี่มันก็อยู่ที่คนขับเหมือนกัน แต่ที่ผมพยายามจะบอกเนี่ยดูหลักการของมัน เช่น การย้ายช็อคอับซอร์เบอร์มาไว้นอกแชสซีขยาย tread ออกไปอีกนะสิ่งที่จะได้มันเป็นไงครับ มันก็เหมือนรถแรลลี่อะ รถแรลลี่เขาจะมีนะแข่งคลาสของที่เป็น รถกระบะทรงคล้ายๆ buggy car เลย tread กว้างมากแต่ฐานล้อสั้นนะเขาย่นเข้ามา พวกนี้เน้นเลยว่าต้องวิ่งได้เร็วในทางฝุ่นนะนี่คือพื้นฐานของรถเลยนะครับ โดยหลักการเป็นแบบนี้ แต่ขับจริงก็ต้องดูอย่างระบบเบรกนี่ เบรกใช้ของ Fortuner นะครับ จะเห็นว่าแม่ปั๊มตัวคาลิเปอร์เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับใน Revo นะครับหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ตัวนี้เป็นเบรกของ Fortuner ยกมาใส่ แต่ก็ ไม่ได้แบบว่า เป็น performance เกินไปอะไรขนาดนั้น แค่ว่าทำสีแดงแล้วติดโลโก้ GR เฉยๆ คือ อะไรที่เป็นของตัวบนเนี่ย chop มาใส่ แต่ก็มีการนะฮะเปลี่ยนสเปคของตัว หม้อลมเบรกนะครับ ตัวปั๊มก็มีการเปลี่ยนเช่นกัน แต่การพัฒนารถเนี่ยสำหรับ GR Sport รอบนี้นะครับ จริงๆมันคือ GRS เนาะค่อนข้างจะ ลงทุนเยอะ เมื่อเทียบกับยอดขายนะก็ยังงงว่าทำไปทำไม แต่พอไปเจาะดูอ๋อมันมี ทางอเมริกาใต้เหมือนกันที่ใช้ตัวรุ่นฐานล้อกว้าง แต่ไปวาง body ที่เป็นตัวประหยัดนะครับ เพราะว่าเขาต้องการใช้ลุยหนักในเหมืองในฟาร์มถนนเหมือนแบบขับลุยโคลนทุกวันนะแต่ส่วนบ้านเราเขาทำเป็นตัวแพงไปเลยนะครับ ยังไงก็ต้องติดไว้ก่อนเรื่องของการขับขี่ แต่โดยรวมถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะมัน มีที่ทางของมันนะฮะจะไปจ่ายเอา Raptor เลย มันก็ยังไงอยู่ แต่ตัวนี้ ได้แรงแน่นอน 224 ม้า นะครับ แต่ถ้าจะไปแรงแบบ Wildtrak 3000 V6 ก็คนละแบบนะครับ ตัวนั้น บางคนไม่ชอบนะ พอไปศึกษา เฮ้ยเขาเป็นเครื่องสายพาน ตัวนี้ขับเพลาเราลิ้นด้วยโซ่นะ แล้วก็มีชื่อเสียงเรื่องความทนทาน มันก็เลยสรุปไม่ได้นะ ว่าที่สุดแล้วอ่ะของใครมันดีกว่ากัน นะครับ เพราะผมก็ชอบ ตัวดีเซล 3000 V6 แต่ ก็นิดนึงนึกออกไหมครับ มันก็นะเป็นสายพานอยู่เราก็รู้ว่าเราจะเจออะไรในอนาคต แต่ตัวนี้ จะเจอแน่ ๆ ก็คือเรื่องการ ดูแลระบบ DPF ต้องศึกษานะฮะเพราะว่ามันเป็น ยูโร 5 แล้วนะครับ ติดไว้เลยนะฮะเรื่องการขับขี่ยังไงติดตามช่องเราไว้นะครับ ได้ขับแน่นอนเร็วๆนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะซิ่งถึงใจแค่ไหน น่าซื้อเก็บหรือเปล่า เพราะบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งละ จะไม่ใช่แบบนี้ละ ไม่มีการจำกัดจำนวนขายนะครับ ประกอบเรื่อยๆสำหรับ Toyota Hilux Revo GR Sport ใหม่ Model Year ปี 2024 สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง DriveAutoBlog ไว้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ